มันยังเหมือนคลัตช์แหละ หมด
เบิดบ่นะแสน
ไม่มีน้ำมันเกียร์เลย
บ่มีน้ำมันเกียร์ เอาแล้ว
บ่แม่นมันเป็นญ้อนอันนี้บ่เนาะว่ามันคลัตช์เบิดนี่บ่
นั่นแหละที่มันได้
บ่แม่นเละเบิดแล้วบ่ข้างใน
มันบ่แม่นคลัตช์เบิดแล้วจังซี่ นี่เศษโลหะ
แต่
หรือว่ามันยังบ่มา นี่แหละ
แม่นมันอยู่ข้างในบ่ครับน้ำมันมันหน่อยมันเลยออก บ่นี่มันต้องถอดออก
หัว ถอดปุ๊บก็ไหลเลยแหละมันมีแค่นี้เลย
อืม
หายแล้ว
งานเข้าน้ำมันเกียร์หายไปไหน ก็เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเกียร์แล้วก็ ลองขับเบิ่ง
ใส่เกียร์ดู
ฮะ
เติมน้ำมันเกียร์ลองใส่เกียร์ดูขับดูสักรอบหนึ่ง
เติมน้ำมันเกียร์แล้วก็ลอง สตาร์ทดูขับดูถ้าเสียงมันเงียบไป ก็โอเค
อืมอันนี้มันไม่มีน้ำมันไงมันก็เลยดังหรือเปล่า
มันบ่มีน้ำมันแต่ว่าเฟืองข้างในมันสิเสียหายบ่
นั่นแหละ
นั่นแหละนะแสน
เติมน้ำมันด้วย
อืม เติมเหรอ ถ้าเติมก็ต้องถ่ายออกอีกนะ
ฮะ
เติมก็ต้องถ่ายออกอีกถ้ามันไม่ได้
ก็ ต้องถ่ายก็ต้องซ่อมเกียร์แล้วแหละถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเติมไปแล้วมันหล่อลื่นได้มันก็ไม่มีปัญหา ดีนะจอดมีเสียงปุ๊บจอดเลยถ้าฝืนขับนี่ เรียบร้อยเลยแต่ก็ยัง ไม่เห็นเสร็จเลยครับ หมดจริงๆเลยเนี่ย
เออมันไปทางไหนอะ
มันไปใส่ น้ำมันไปใส่
มันหนึบด้วย
นี่ถ้า ดังก่อนนะถ้า ดังช่วงปีใหม่แล้ว กลับบ้านเนาะ
อาจน้ำมันใกล้จะหมดตั้งแต่นู่นหรือเปล่า
แม่น
ฮะ
มันใกล้มันหมดนู่นแล้วมั้ง มันยังไม่ออกอาการเนี่ย
นี่ก็เรียกว่าหมดแล้วแหละ
ดีแต่มันบ่ไปดังอยู่ตอนกลับบ้านนำกลางทาง
<laughs> นี่ โอ้ยเรียบร้อย
ผมว่าถ้ากลับมาจากชัยภูมิได้มื้อเดียวเองเนี่ยแสน
โอ้กลับมาจากชัยภูมิ
แม่นดังเลย
<laughs> มีน้ำมันอยู่แค่นี้กลับมาจากชัยภูมิโอ้ยเนาะ อ๋อเดี๋ยวเอาจัดการเอาทิชชู่เปียกที่ไหน หลายหมื่นได้เกียร์ใหม่ แต่ก็ซื้อ รถถอดอะไรก็ได้แต่สมมติว่ามันพังอะนะ หรือถอดมาเบิ้งเปลี่ยนอะไรก็ได้มันเสีย เอา เติมน้ำมัน
เป็นเกียร์ไม่กับพ่อ
ถอดไปก่อนเสียตัวไหน ทองเหลืองอาจจะเสียก็ได้ ไอตัวส่วนบางๆอ่ะ แต่เฟืองเกียร์อาจจะเสียก็ได้
ผมว่าน่าจะมีเศษมีแตกอยู่ข้างในอยู่อะ
เศษแตกเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้วะอ้อม
ร้อนเหรอ มันยังไม่ลงเลย
นูนไหลนู่นมันไม่ได้ไม่ได้ต้องไปเติมด้านล่าง
นะ อ๋อ
เติมด้านบนไม่ได้ ถังเติมน้ำมันเกียร์มา อู้ทำไมไหลลงวะ
หืม
ไม่เข้า มันไม่เข้า นะ
มันไม่เข้าเติมใต้ท้องอ่ะ
เติมใหม่ที่เป็นรถที่เติม จริงเราเอาสายแหย่เข้าตรงนั้นก็ได้นะ ก็ไม่ได้มันเป็นคานเข้านี่ จับเอาทีนี้ พอ
เดี๋ยว
เมื่อยแล้ว ลงช้ามากเลยตอนแรกคิดว่าไม่ช้าขนาดนี้นะ ถ้าช้าขนาดนี้เนี่ยเอาถังเติมแล้ว ก็ เติมแล้วก็จะได้ลองว่ามัน เฟืองอะไรเสียหายหรือเปล่า